เข้ามาที่เรื่องความเชื่ออย่างเรื่องกล้วยกันบ้าง
ครับ
เราเล่าประจำเลยกล้วยแปลกกล้วยให้โชควันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะเรารวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยและกล้วยที่เรานำมาฝากกันมีลักษณะแปลกแถมบางต้นไม่ยอมตายอีกด้วยไปชมกันครับ เริ่มกันที่จังหวัดชัยภูมิชาวบ้านพากันไปขอเลขต้นกล้วยประหลาดออกปลี5หัว ไปกันที่บ้านเลขที่167หมู่9บ้านวังพระสายตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิที่นี่เนี่ยมีต้นกล้วยประหลาดออกปลี5หัวชาวบ้านรู้ข่าวก็นำผ้าแพร3สีมาผูกที่ต้นกล้วยทั้ง2ต้นและทำพิธีจุดธูปจุดเทียนขอโชคลาภคุณประสงค์จันกลางกล่าวว่าเขาทำงานอาสากู้ชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชวนและมีอาชีพเสริมปลูกกล้วยน้ำว้าขายและเมื่อปี 2565 เขาก็ได้ไปซื้อหน่อกล้วยหอมทองมาปลูกจนคืนหนึ่งได้เดินไปดูต้นกล้วยหอมทองและพบว่าต้นกล้วยได้ออกปลีประหลาดต้นหนึ่งเนี่ยออกปลีมา3ปีส่วนอีกหนึ่งต้นออกปลีมา2ปีและได้นำผ้าแพร3สีมาผูกที่ต้นกล้วยทั้ง2ต้นและทำพิธีจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าจงโชคดีมีความสุขความเจริญงานนี้พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันจำนวนมากบางคนก็เอาแป้งไปทาที่ต้นกล้วยเพื่อจะหาเลขเด็ดบ้างก็จุดธูปเพื่อขอเลข ไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีชาวบ้านชวนกันไปตีเลขเด็ดหลังพบต้นกล้วยถูกตัดทิ้งจนเหลือเพียงต่อแต่กลับมีหัวปีโผล่ออกมา4หัวแถมยังออกหวีอีก1หวีอีกด้วยล่ะครับ ตอกล้วยแปลกที่ว่านี้เป็นตอของกล้วยสายพันธุ์น้ำว้ามะลิอ่องอยู่ในบริเวณสวนใกล้บ้านพักบ้านเลขที่ 825/4 หมู่ 9 ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งเจ้าของได้ตัดต้นกล้วยจนเหลือแต่ตอเพื่อที่จะขยายพันธุ์ใหม่โดยตอของต้นกล้วยอยู่สูงจากพื้นดิน 40 เซนติเมตรแต่กลับมีหัวปีโผล่ออกมาถึง4หัวและข้างๆกันยังมีหวีกล้วยโผล่ออกมาอีก1หวีอีกด้วยล่ะครับสร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากคุณรัชนีจิตอภินันท์และคุณวันธนาพี่สาวเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าไม่เคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อนจึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคลาภก็เป็นได้ส่วนผ้าสามสีที่ผูกอยู่นั้นก็มีชาวบ้านนำมาผูกไว้และมาไหว้ขอโชคลาภพร้อมจุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดเพื่อไปนำเสี่ยงโชคกันด้วยลองไปดูเอาเองครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
จ้ะ
ยกมือไหว้ไปก่อนน้องใบตอง
สาธุก่อน
เอามันก็เกิดขึ้นได้แหละพวกเรื่องกล้วยแปลกอะแต่ว่าจะให้โชคไหมอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆค่ะ
ใช่ไหม อ่ะ